หน้าเหมือน
พรุ่งนี้เสร็จลาใช่ไหม
อืม
เฮ้ยตกลงได้ไอโฟน5นะ
พรุ่งนี้ไปงานได้ไอโฟนป่ะ
แน่นอน
ยา
ถ้าไม่ได้ซื้อเองอะ ยังกับงานจ้าง20,000
อะไรนะ
งานจ้าง20,000
ร้องเพลงด้วยเหรอ ได้ร้องเพลงด้วยป่ะ
ไอโฟนไง
ไม่ได้ร้องเพลงด้วยไหม
ไม่มั้ง
จะพอหรือเปล่า
ระวังระวัง
จะพอหรือเปล่า16 กิก
เออเขาจะให้กี่กิกอ่ะ แปลว่า8แน่เลย
โอ้โห
เฮ้ยไม่หรอก16
ต่ำสุดก็16แล้ว
ต่ำสุด16เหรอ
ใช่
ก็ต่ำสุดละ เขาคงไม่ให้ดีสุดหรอก
ขับดีๆขับดีๆเวลาถ่ายรูปยืนยืดๆหน่อย
รอลืม
เอออย่าลืม
นะครับ
อ่า
เออสวัสดีครับ
บ๊ายบาย I see you again
อย่า
See you.
ผอมหมดแล้วไปเอ้ย
ผอม
ผอมตัวนิดเดียวเหลือแต่หัวแล้วเนี่ยไบร์ทอะ
ใครผอม
กางเกงหลวมปะล่ะ
ว่าหน้าใหญ่
เหลือแต่หัว บริหารหน้าไง
หัวนี่ต้องลดยังไงอ่ะ
เอาไปทุบไม่ได้เอาไปทุบไปเกาหลีแล้วก็ทุบ
สงสัยต้อง ทำลำตัวให้โง่กว่านี้
ฮะ
สมองจะได้รีบ
คนฉลาด
ไม่ใช่ละ
ในหัวมีอะไรอยู่
สมองจะได้รีบไง
ในหัวมีอะไรอยู่
อ้ายในหัวเหรอ
เออ
ไอสไตล์ชัดๆ
โอ้ ไอจะตาย
บ๊ายบาย
ไปสบาย ไป ขับรถดีๆเด้อ